คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของการจัดการขยะหน่อยฮะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีการจัดการขยะนี่เป็นเรื่องสำคัญวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูครับที่ชุมชนวัดชากลูกหญ้าที่จังหวัดระยองครับที่นี่เขาเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะแบบครบวงจรนะครับที่นี่เขาเปลี่ยนขยะไร้ค่าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็สร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนอีกด้วยวิธีการเขาจัดการกับขยะเหล่านี้อย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
ขวดพลาสติกจำนวนมากถูกอัดเป็นก้อน น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม คือขุมทรัพย์ที่มีค่าสำหรับชาวบ้านในชุมชนวัดชากลูกหญ้าจังหวัดระยอง เพราะหนึ่งก้อนมีมูลค่ามากถึง สองพัน กว่าบาท สร้างทั้งงานและเงินให้กับชุมชนมามากกว่า สี่ ปีแล้ว โดยขวดพลาสติกรวมถึงขยะอื่นๆ จะถูกรับซื้อจากชุมชน เข้ามารวบรวมไว้ที่ศูนย์บริหารจัดการขยะรีไซเคิล ผ่านรถซาเล้งและรถกระบะในโครงการยูเทิร์นแพลตฟอร์ม ที่ GC ให้การสนับสนุน ซึ่งวิ่งเข้าไปรับซื้อขยะถึงที่หน้าบ้าน โดยราคารับซื้อเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ สี่สิบ สตางค์ สูงสุด สามสิบห้า บาท อย่างกระป๋องอลูมิเนียม รับซื้อกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขวดพลาสติก เอช ดี พี อี กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ขวดเพชรพลาสติกสี กิโลกรัมละ สิบ บาท ถุงพลาสติก พี อี ชา อย่างถุงแพ็คน้ำดื่ม กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ถุงหูหิ้ว กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เป็นต้น เมื่อศูนย์รับซื้อขยะเข้ามาแล้ว จะทำการคัดแยก ก่อนส่งขายโรงงานรีไซเคิล ซึ่งสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แถมยังคืนกำไรสู่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ เช่นเงินฌาปนกิจ ทุนการศึกษา และกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่สำคัญ ชาวบ้านยังได้มีงานทำ บางคนมีรายได้เสริมถึงหลักหมื่นบาทต่อเดือน
เรื่องที่ว่าเราอัดก้อนให้เขาอย่างนี้เขาก็มาสนับสนุนเราเราก็ดีเรามันไม่ได้ยุ่งยากเนาะจ้าเราก็มีรายได้ด้วย ส่วนที่เราเขาเอามาให้เราอย่างนี้เราก็เก็บอันนั้นให้เขาแบบนี้ก็ขอบคุณเขามากเลยที่ดีๆ
จากความร่วมมือของชุมชนที่เล็งเห็นปัญหาขยะล้นเมืองมาตั้งแต่ต้น จึงกระทั่งเกิดเป็นศูนย์จัดการขยะรีไซเคิล โดยมี GC และ Envicco ร่วมสนับสนุนองค์ความรู้ในการคัดแยกขยะ พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องจักร ตลอดจนการรับซื้อขยะ ทำให้ชุมชนทำงานได้ง่ายขึ้น
Envicco กับ GC เข้ามาสนับสนุนมาดูแลในเรื่องหลาย ๆ เรื่องกับเราเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนหรือเครื่องบีบอัดหรือตัวยกหรือองค์ความรู้นะคะรถยูเทิร์นก็แล้วแต่มันเป็นอะไรที่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะแล้วเราสามารถไปชุมชนใกล้เคียงได้ด้วย
ส่วนขยะพลาสติกที่ส่งไปยัง Envicco โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูงแห่งแรกของไทย ที่อย.ให้การรับรองแล้วนั้น จะต้องผ่านขั้นตอนการคัดแยก ฆ่าเชื้อ และทดสอบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ก่อนนำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร ซึ่งวันนี้มีน้ำดื่มที่ใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลจากขยะพลาสติก ที่ได้รับการรับรองจากอย.ออกมาให้เห็นแล้ว
การผลิตเนี่ยจะมีการล้างนะครับเพื่อจัดการสิ่งสกปรกภายนอกด้วยอุณหภูมิน้ำร้อนอุณหภูมิ เก้าสิบ องศานะครับแล้วเราก็จะมีการมาอบ ไล่ด้วยความร้อนอีกประมาณ สามร้อย องศา สี่นะครับในการตัดเม็ดแล้วก็อบความร้อนอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งจะทำให้เม็ดพลาสติกเนี่ยมันมีความทั้งสะอาดและก็ปลอดภัยในแง่ของสิ่งเจือปนครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ Envicco ตั้งเป้าหมายขยายความร่วมมือไปยังชุมชนอื่นๆอีก ห้าสิบ ชุมชน รวมทั้งขยายตลาดพลาสติกรีไซเคิลระดับ food grade ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างค่านิยมการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนต่อไป